การดำเนินคดีอาญา ที่มีเรื่องของการหมิ่นประมาทผ่านรายการทีวีทำอย่างไร วันนี้เรามาฟังกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมทนาย Puditธนพลินครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการดำเนินคดีอาญาเกี่ยวกับข้อหาหมิ่นประมาทที่ผ่านรายการทีวีนะฮะต้องยอมรับว่าปัจจุบันมีรายการทีวีหรือคอนเทนต์หลายรายการที่เชิญบุคคลนอกพิธีกรเชิญบุคคลนอกเข้ามานะฮะแล้วก็อาจจะมีข้อความเนื้อหาที่เป็นลักษณะหมิ่นประมาทต่อบุคคลที่สามหรือหมิ่นประมาทต่อผู้ร่วมรายการด้วยกันอยู่เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งปัจจุบันรายการประเภทดังกล่าวก็อาจจะได้รับความนิยมแต่ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่ได้รับ การกระทำความผิดเรื่องเกี่ยวกับการหมิ่นประมาทไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่อยู่นอกรายการหรือบุคคลที่อยู่ในรายการด้วยก็ตามนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะวันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องโครงสร้างเกี่ยวกับการดำเนินคดีประเภทดังกล่าวนะฮะว่าเราจะดำเนินการกับใครอย่างไรได้บ้างนะครับ ประการแรกนะครับต้องบอกว่าการเผยแพร่ผ่านรายการทีวีนะฮะก็เป็นลักษณะการหมิ่นประมาทโดยโฆษณาประเภทหนึ่งนะฮะซึ่งเราอาจจะเห็นในปัจจุบันเยอะๆก็คือว่าเป็นการโพสต์ Facebook โพสต์ Twitter หรือทางเว็บไซต์นะฮะหรือสื่อสิ่งพิมพ์แต่ว่าการออกในรายการทีวีก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะฮะซึ่ง รายการทีวีนะฮะก็จะมีในส่วนของเจ้าของช่องที่ถูกกำกับดูแลโดยกสทชนะฮะซึ่งจะมีกฎหมายหลายตัวไม่ว่าจะเป็น กฎหมายเกี่ยวกับการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์รวมถึงกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องรวมถึงระเบียบต่างๆจำนวนมากนะฮะ แล้วก็ต่อมานะฮะก็จะมีเรื่องของเจ้าของช่องนะฮะเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของผู้จัดทำรายการแล้วก็ผู้ที่หมิ่นประมาทซึ่งอาจจะเป็นพิธีกรก็ดีหรือว่าผู้รับเชิญก็ดีที่ว่าเป็นคนที่พูดข้อความหมิ่นประมาทนะฮะซึ่งอาจจะมีความผิดพลาดในการเซ็นเซอร์หรือออกอากาศไปโดยที่ทำให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเสื่อมเสียชื่อเสียง หลักในการดำเนินคดีอาญานะฮะซึ่งผู้ที่พูดข้อความดังกล่าว จะตกเป็นสถานะจำเลยนะฮะคือเพราะว่าเป็นผู้กระทำนะฮะรวมถึงพิธีกรถ้าเกิดว่ามีลักษณะคำพูดที่ สุ่มเสี่ยงหรือไป ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงก็อาจจะมีโอกาสเป็นจำเลยได้เช่นเดียวกัน ต่อมานะฮะในเมื่อผู้ที่พูดหรือพิธีกรก็ตามนะฮะอาจจะตกเป็นจำเลยที่หนึ่ง สองแล้วนะฮะก็จะมีผู้จัดทำรายการก็คือเจ้าของรายการนั่นเองนะฮะคือเจ้าของรายการจะเป็นบริษัทนะที่ว่าจะทำรายการหรือคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็เป็นผู้ผลิตรายการแล้วก็เป็นผู้เผยแพร่ ส่งไปยังช่องนี้ก็ตกเป็นฐานะจำเลยอีกกลุ่มหนึ่งเช่นเดียวกันและสุดท้ายนะฮะที่สำคัญคือเจ้าของช่อง เจ้าของช่องเนี่ยที่เราดำเนินคดีไปเนี่ยเนื่องจากว่านอกเสียจากว่า เขามีหน้าที่จะต้องกลั่นกรองคอนเทนต์หรือรายการแล้วนะครับที่สำคัญคือเจ้าของช่องเนี่ยมีระเบียบหรือกฎหมายที่ต้อง ระมัดระวังนะฮะก็คือพูดง่ายๆเลยการที่ กระทำการที่เป็นความผิดทางอาญา หรือกระทบนะฮะ ผู้เสียหายหรือจำเลยเนี่ย สามารถฟ้องคดีหรือร้องเรียนกับหน่วยงานที่กำกับดูแลนะจะมีผลก็คือว่าอาจจะถูกนะฮะให้นะฮะเพิกถอนใบอนุญาตได้หรืออาจจะถูกโทษอื่นเช่นตักเตือนนะฮะซึ่งแน่นอนในส่วนของเจ้าของช่องเนี่ยก็คงไม่อยากจะถูกโทษดังกล่าวดังนั้นการดำเนินคดีอาญาเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสถึงผู้ที่จะต้องมีส่วนร่วมรับผิดทุกคนให้ครบถ้วนเพื่อที่เวลาเราฟ้องคดีอาญาให้กับผู้เสียหายแล้วเนี่ย การเยียวยาค่าเสียหายก็ดีหรือการชดเชยก็ดีจะทำให้มีโอกาสที่ได้ค่าเสียหายมากกว่าที่จะฟ้องกับผู้ที่พูดหรือพิธีกรอย่างเดียวนะฮะเพราะจะมีกลุ่มที่ถูกกดดันน้อยถ้าเกิดเราสามารถฟ้องไปถึงว่าตัวผู้จัดทำรายการหรือเจ้าของช่องได้เพราะว่าเจ้าของช่องเขาต้องระมัดระวังเรื่องของการถูกเพิกถอนหรือคอมเมนต์เกี่ยวกับใบอนุญาตเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้ค่าเสียหายในการเจรจากับเขาอยู่บ้างซึ่งในข้อเท็จจริงเนี่ย เจ้าของช่องก็ดีหรือผู้จัดทำรายการก็ดีอาจจะมีข้อต่อสู้ว่า เขาไม่ได้เจตนาหรือเขาไม่ต้องรับผิดแน่นอนเขาอาจจะเป็นข้อต่อสู้ของของโจทก์จำเลยในคดีอาญาได้แต่ว่าข้อจริงที่ปรากฏ ว่ามีรายการเนื้อหาที่หมิ่นประมาทโจทก์ออกอากาศอยู่ในช่องหรือรายการของจำเลยต่างๆนะฮะอย่างนี้มันเป็นข้อจริงที่มีอยู่จริง ลักษณะแบบนี้จะไม่เป็นการฟ้องเท็จส่วนจำเลยต่างๆที่เป็นเจ้าของช่องหรือผู้จัดทำรายการเนี่ยจะหลุดพ้นหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะศาลตัดสินซึ่งแน่นอนผู้ประกอบการธุรกิจก็คงไม่อยากจะเสี่ยงก็มีโอกาสที่จะเข้ามาเจรจากับโจทก์และผู้เสียหายเพื่อ อารอมชอมหรือว่าจ่ายค่าเสียหายที่สมเหตุสมผล แล้วก็มีโอกาสที่ได้ค่าเสียหายเนี่ยมากกว่าฟ้องเฉพาะกลุ่มที่เป็นคนพูดนะฮะอันนี้ก็เป็นโครงสร้างหลักมีเทคนิคมีรายละเอียดจำนวนมากที่อยู่ในทางปฏิบัติอีกเยอะเลยนะฮะ ไว้มีโอกาสผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับหากใครมีข้อสงสัยหรือมีคดีเพศนี้สงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ยินดีให้คำแนะนำนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ